ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ด้วยกันกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Xeon ในเกม Modern Warship นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรายังอยู่กันในโปรเจกต์เรือ tier สองนั่นเองนะครับก็ยังเหลืออีกหลายลำเลยที่เรายังไม่ได้เล่นลงในช่องกันนะครับก็ สำหรับรอบนี้ก็เป็น IT CAIO นะครับ นะทุกคนพูดไปอีกแล้ว <laughs> เป็นเรือของอิตาลีนั่นเองนะสำหรับเจ้าลำนี้เนี่ยเป็นเรือทองนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ผม แนะนำสำหรับ สายฟาร์มมากๆ เพราะว่า ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่ใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็แบบอยากจะรีบเวลไวๆแบบไปให้ถึงเวลอะไรเวลสิบห้าใช่ไหมแล้วแบบเวลสิบห้ามันจะปลดล็อกซื้อ tier สามได้นะครับหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ แต่นั่นแหละครับเป็นลำ ลำหนึ่งใน tier สองเลยนะที่ฟาร์มดีมากๆแล้วก็เป็นเรือทองนะครับเรือทองดียังไง เรือทองบวกดอลลาร์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอัตรา drop gold อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะได้เยอะกว่าพวกเรือ ที่ซื้อเป็นดอลลาร์นะครับนะมันขายเนี่ยมันเป็นเรือทองเรือดอลลาร์มันจะได้มันเรือดอลลาร์มันจะไม่บวกนะอ่ะผมสมมติดันแคนนะครับเจ้าดันแคนเนี่ย มันจะไม่มีบวกด้านขวานะทุกคนเห็นไหมด้านขวาไม่มีนะเนี่ยแต่ไคโอเนี่ยมันมีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างละยี่สิบก็ เป็นเรือทองนะก็สำหรับ ใครขึ้น tier สองมาแล้วคิดว่ายังอยู่ tier สองอีกยาวๆเลยเดี๋ยวอยากต้องฟาร์มต้องการฟาร์มนะ ซื้อเจ้าลำเนี่ยคุ้มคุ้มเลยฮะเพราะว่ามันได้ทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โกดอลลาร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เรือเนี่ยเหมาะสำหรับการฟาร์มมากเพราะไร นี่มันมีปืนสามกระบอกนั่นเองนะครับ นะ เอาจริงเจ้าลำเนี่ยยังสามารถใช้ฟาร์มได้จน tier สามนะ tier สามก็ยังใช้ฟาร์มได้อยู่นะครับนะ แต่แค่อาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธในการใส่เป็นของ tier สามนะครับมันก็จะฟาร์มได้ ได้ดีกว่านะแต่เรือก็จะบางนะครับ <laughs> นั่นแหละทุกคน โอเค มาดูของที่เราใส่กันนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม เจ็ดร้อย เค นะครับก็ถามว่าทำไมส่วนใหญ่ผมถึงใช้จรวดลำนี้ใช่ไหมในหลายๆคลิปนะครับมัน มันยิงออกสองลูกนะครับเจ้าจรวดลำนี้นะของเกาหลีนะครับมันยิงออกสองลูกนะโอเค มาดูเป็นใหญ่กันสามกระบอกนะครับเป็น Type สองหนึ่งศูนย์นะครับ ตอร์ปิโดเป็น Mark ห้าสิบ แล้วก็ปืนใหญ่อัตโนมัติเนี่ยเป็น ดี พี หกห้า นะครับผมแล้วก็เจ้าเฮลิคอปเตอร์เป็น Odyssey นะเจ้าลำนี้เลย ยิงฮอดีมากครับยิงฮอหรือเครื่องบินเนี่ยดีมากเอาไว้ป้องกันทางอากาศนะถ้าแบบเครื่องบินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยโอ้โหเละครับเละแน่ๆ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันในตาแรกเลยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเจ้าลำนี้นะสเปคคร่าวๆด้านขวาเลยเผื่อใครไม่เห็นผมขอลงน้ำให้ดู ชัดไหม ได้อยู่แหละอืมสเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสเปคดีมากผมบอกเลยสเปคดีเลือดเลือดก็โอเคโอเคแหละลำเนี้ยโอ้โหไวสุดๆไวสุดๆนะแต่ก็ไวลองมาจาก บี บี เค นะครับผมชอบ บี บี เค มากที่สุดเลยนะฮะ แต่สำหรับสายฟาร์มลำนี้ต้องมีฮะสายฟาร์มลำนี้ต้องมีบอกเลยสายฟาร์มเงินฟาร์มทองฟาร์มเวลต้องมีนะครับเอาไปเล่นในออฟไลน์ดีมากๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูตาที่แรกกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยไป โอเคครับผมก็อยู่กันในด่านกรีนแลนด์เลยนะทุกคนสำหรับรอบนี้ มาดูกันครับ ว้าวผมขอเช็คคนก่อนนะ มีเรือเครื่องบินฝั่งละสองลำนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเรือพื้นน้ำนะแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยเป็นบอท บอทหนึ่งนะครับบอทหนึ่งใครยิงเราเนี่ย ว่าไงเอ้เรือนายเท่ดีนะเนี่ย บอกเลยว่า เรือนายนี่มัน <sighs> สู้ๆนะขอให้สนุกในการเล่นเรือลำนั้นนะครับฮ่าฮ่า โอเค โอ้รอบนี้ดีเพื่อนเปิดแมปนะครับ เฮ้ย นายจะทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ อย่าอย่าเล่นอย่างนี้กับพี่นะน้องเข้าใจไหม อย่าสรรหาเอาฮอมายิงพี่พี่ไม่ชอบ เรียบร้อยฮะหลบทันหรือเปล่า หลบไม่ทันแต่เราโดนลุมลำแรกเนี่ยมันใช่เลย ทุกคนผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูได้นานแค่ไหนนะครับเพราะว่า ผมโดนลุมตลอดเลยอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะผมผมเครียดมากเลยผมจะร้องไห้ <laughs> โอเคยิงไปนะตอร์ปิโดยิงติดนะครับ ไป มามาได้ข่าวว่านายยิงเราเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้กระตุกนะครับกระตุก มา I don't know ทำไมยูถูกต้องต้อง attack me อ่าฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนเราแตกหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรนายนายทำดีที่สุดแล้วล่ะ นี่ครับยิงไปโอ้โหบอกเลย บอกเลยว่าอ้า <laughs> บอกเลยว่าเจ็บไม่ใช่ โอ้โห ก็มาสิก็มาเลยเราน่ะไม่กลัวพวกนายหรอกนะ ยิงไปครับเห็นไหมทุกคน damage ไวมากเลยนะยิงแค่ปืนเนี่ยโอ้โห ผมละอึ้งมากเลยโอ้โหมาจากไหนกันวะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมแล้วครับยอมแล้วโอ้โห <laughs> Hello my friend my friend my friend หายไปแล้ว นั่นแหละครับทุกคนก็ถือว่าเป็น ตาที่สนุกอีกตาหนึ่งเลยนะครับ แต่นั่นแหละฮะตายแล้วทุกคนผมตายแล้ว ผมโดนเครื่องบินลุมน่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ <sighs> โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในตาที่สองเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในลำนี้นะครับไปไปดูกัน โอเคครับผมก็มาอยู่กันใน map เมืองที่สาบสูญนะครับ หรือว่า Lost City ในชื่อภาษาอังกฤษนั่นเองนะทุกคน มาดูกันว่าสำหรับรอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าเรือ IT CAIO นะฮะเปิดเปิดก่อนเปิดก่อน โอเค ว้าว เมืองเปลี่ยนไปนะครับ อืม เกาะเยอะมาก มาดู โอ้รอบนี้เนี่ย ฝั่งเราเนี่ย โอ้ผมผมผมอยู่นี้ก่อน รอบนี้เนี่ยฝั่งเรามีเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำเลยนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยมีแค่สองลำนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นเรือพื้นน้ำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เป็นบอทนะครับ นั่นแน่ ผมรู้สึกว่าตึกมันเยอะมากๆเลยแหละทุกคน มันมันเยอะแบบ เออ เยอะเกินไป ภารกิจเราที่จะถอนรากถอนโคนตึกเนี่ยมันจะมาถึงแล้วทุกคน <laughs> ยิงถล่มตึกให้หมดเลยฮะ ไม่ยิงคนครับ ยิงตึกนะฮะ ถอนรากถอนโคนมันให้หมด แต่จริงถอนเยอะก็ไม่ดีฮะ เพราะว่าไม่งั้นเรือเครื่องบินเราก็อาจจะย่ำแย่ง่ายๆนะครับผมมา มันยิงยากอยู่แฮะ เรือ เรือไวๆนี่สู้ยากมากเลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้าลำนี้เนี่ย แต่ถ้าระยะใกล้บอกเลยว่า เรือเนี่ยจะเป็นยมทูตในคาบเรือไคโอะนั่นเองนะฮะ มา เจ้าจะต้องแหลกคือด้วยปืนของข้านั่นเอง เจ้าน่ะจะหลบข้าไปไหนได้ล่ะ เพราะปืนข้าน่ะมันโคตรแรง สักแป๊บเจ้าก็จะกลายเป็นผุยผง แล้วเจ้าก็จะต้องตายเร็วๆนี้ มาเลย โดนเปล่าวะ <laughs> เริ่มสงสัยละ เอ๊ะโดนเปล่าวะ <laughs> ไป โดน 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 ผมเชื่อมั่นว่าโดน ถึงนายจะยิงเรายังไงอ่ะ เราก็ไม่ตายหรอกนะ เพราะเราน่ะมันโหด เอ้ย หยอกหยอก มา มาเลย เราต้องรีบยิงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยิงให้ทุกคนดูนะ ไงทุกคนเห็นไหม damage ไวมาก สำหรับลำเนี่ย ทุกคนต้องชอบ ผมบอกเลยทุกคนต้องชอบ ขนาดผมยังชอบเลยเนี่ย damage รีดไวมาก ดู ดู ดูนะฮะ อือหือ โอ้ปืนลั่น ปืนลั่น แล้วมันดียังไง ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ไม่มีกระสุนไม่จำกัดนะครับ ปืนใหญ่เนี่ยกระสุนไม่จำกัดเลยนะ แบบยิงได้เรื่อยๆเนี่ย โอ้โห damage ดูเนี่ย ผมยิงตึก เนี่ย หมดชุดสองหมื่น สองหมื่นแล้วยิงรัวมาก อ่ะดู โอ้เฉพาะผมใส่ปืนนี้นะครับ สำหรับปืนอื่นก็ความโหดความอะไรมันก็แตกต่างกันไปนะครับทุกคนนะ แต่ตึกมันก็พังยากกันเนี่ย ผมรู้สึกพังยากมากเลย มา เนี่ย ทุกคนไวไหมไวไหม ดีไหม ดีไหมทุกคนเนี่ยสามแสนแล้วเนี่ย โอ้โห แต่แต่สู้แต่สู้ตอร์ปิโดอย่างนี้ยากเลยนะฮะโดนเขายิงมาเนี่ยดีไหมทุกคน ลำนี้เนี่ย บอกเลยทุกคนห้ามพลาดนะครับ ต้องหาต้องหาซื้อมาเล่นกันบ้างละ พังพังตึกก่อนมันมันบังฮะมันบัง แต่ก็จะยิงพังก็ยากอยู่นะเนี่ย นี่เนี่ยผมจะหนึ่งหนึ่งกับเรือดำน้ำเอ๊ะเรือบรรทุกเครื่องบินเลยเนี่ยมา มา มาเครื่องบินนายก็มาเถอะมาเลยเราไม่กลัวนายหรอก เพราะเรือเราน่ะ มันโหดไงล่ะมาเลยนี่ ไงโหดไหมทุกคนดูดูดู อ่ะ ดูครับรัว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  เนี่ยเรียบร้อย ตาแรก fail ตานี้ไม่ fail ทุกคนไม่ fail จัด damage ไปบึ้มบึ้มห้าแสนครับแม่ เป็นไงลำนี้ damage สุดไหมครับทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงดูคลิปนี้สุดไหมลำนี้ สุดมากผมพูดแทนทุกคนละ <laughs> รอบนี้เนี่ยมาอยู่กันใน map พายุนะครับก็จะเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะทุกคนมามาดูกัน สำหรับ map พายุเนี่ยนะครับ เจ้าเรือสำหรับเจ้าเรือไคโอที่อยู่ใน map พายุเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าคลื่นมันค่อนข้างสูงนะทุกคน โอเค เปิดฮอไปเปิดก่อนแล้วกันครับโอเค ก็สำหรับรอบนี้เนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละสองลำนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเรือพื้นน้ำทั้งหมดเลยนะทุกคนแล้วก็เป็นผู้เล่นทั้งหมดสองฝั่งเลยนะครับไม่มีบอทเลย กลับเข้าเกมกันดีกว่า ก็ในการจัดจัดรูปแบบการเกิดใหม่ของเกมนี้นะครับรู้สึกว่า ใน map นี้เนี่ยจะเกิดฝั่งตรงข้ามกันนะสมมติฝั่งเนี้ยเราเกิดขวาใช่ไหมเขาก็จะอยู่ซ้ายนะครับประมาณนั้นเลย ผมลืมดูอ่ะเขาเอาฮอมายิงผมอ่ะ เจ้ากล้ายิงฮอข้าแล้วเหรอเจ้าไคโอ เราจะได้เห็นดีกัน อือหือเขายิงแม่นมากว่ะ โอ้โอ้กระตุก มาครับมา โอ้ ผมน่าจะจบแล้วล่ะทุกคนนะ กระตุกมากเลยอะเอื้อ โอเคครับทุกคนก็ กลับมาอีกกัน ใน map ที่สามนะครับกลับมาอยู่กันอีกใน map ที่สามนะทุกคน สามจุดหนึ่ง อ่ะ สามจุดหนึ่ง แล้วกันเมื่อกี้ไม่นับนะทุกคนไม่นับนะก็สำหรับรอบนี้อยู่ในด่านไอแลนด์นะครับ ก็เป็นด่านที่ใหญ่เลยนะก็ข้อเสียสำหรับเจ้าลำนี้นะครับไคโอเราเนี่ยก็คือ อย่างที่ว่าครับถ้าคุณไปอยู่ใน map กว้างๆแบบไม่มีอะไรแล้วขึ้นสูงๆเหมือน map พายุเมื่อกี้ที่เราได้เล่นไปนะครับถ้าคุณยิงไม่แม่นเนี่ยมันก็จะ ยิงแทบไม่โดนเลยนะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมยิงไม่โดนแล้วก็ เกิดเหตุ ไม่คาดฝันก็คือกระตุกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงกระตุกขนาดนั้นได้ นะแล้วก็โดนโดนลุมเช่นเดิมครับเพราะเราเป็นเป้าแรกที่โดนเขาเปิดนะครับ นะ สำหรับเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยถ้าถ้าคุณเนี่ยโดนเปิดลำแรกนะฮะคุณก็จะโดนลำอื่นที่เหลือของฝั่งนู้นเนี่ยเปิดต่อนะครับก็จะจบอย่างรวดเร็วเลยนะฮะอย่างที่ผมโดนเมื่อกี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ระวังตัวกันให้ดีนะครับในการเล่นนะไม่งั้นก็จะจบไวเหมือนที่ผมเจอนั่นเองนะครับแหม แย่จริงเลยผมว่าทุกคนต้องเคยเจอแน่ๆแหละแบบโดนเปิดลำแรกแล้วก็บึ้มลำแรกนะฮะแบบอีกทีมที่สามัคคีชุมนุมยิงเราแบบตุ้มตามตุ้มตาม โอเค อืม เจอหนึ่งนะครับ มา ยิงไป ตบตบตบ อืมรอบนี้ฝั่งเรามีเรือเครื่องบินสองลำโอเคแล้วก็เขามีลำหนึ่งนะฮะ โอ้ เยอะ เยอะ หลบสิครับหลบเลยอย่างเงี้ยโอเคผมต้องยิงดักหน้าเขาหน่อย แต่ถ้าหันเรือตรงไหนก็เสร็จเรานะเพื่อน หรือผมจะโดนอีกรอบแล้วเนี่ยทุกคน ยิงติดนะฮะยิงติด มาเลย โอ้โห ลากเขาเข้ามาลากเขาเข้ามาฮ่าฮ่าเข้ามาเลยเจ้าผู้นยาก น่าจะต้องเจอปืนโคตรโหดของเราเรียบร้อยนะครับเสร็จไปหนึ่ง อีกลำก็เข้ามาแล้วนะฮะ อ๋อแต่เขามาแบบเป็นแพ็คคู่เลยฮะผมไม่น่ารอดแล้วล่ะทุกคน ผมไม่น่ารอดแล้ว เขาสามัคคีกันมากเลยผมน่าจะมาแบบใกล้ๆเกินไป เอ๊ะผมยิงลงน้ำเหรอเนี่ยอ้าวตายแล้ว <laughs> ตายอย่างรวดเร็วแต่ว่าไปทุกคนดู damage เรานี่สองแสนเก้า สองแสนเก้านะครับไม่ใช่เล็กๆน้อยๆ ก็ถ้าเราเราอยู่รอดได้นานกว่านี้หรือว่าเพื่อนเรามาช่วยเร็วกว่านี้ก็อาจจะรอดนะฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะทุกคนนะ นั่นแหละฮะก็สำหรับรอบนี้นะครับสำหรับเจ้าเรือลำเนี้ยนะผมบอกเลยทุกคนต้องมีนะครับ มือใหม่ มือใหม่มือเก่าทุกคนต้องมีนะ IT CAIO นะครับลำนี้ทุกคนต้องมีผมบอกเลย ฟาร์มดี พี วี พี ก็ดีเหมือนกันแต่ต้องฝึกเล็งให้แม่นๆหน่อยนะครับเล็งแม่นๆบอกเลยว่า ลำนี้คุ้มค่าที่ทุกคนจะซื้อ คุ้มค่ามากๆนะ ผมบอกเลยคุ้มค่ามากถ้าทุกคนซื้อลำเนี้ยคุ้มสุดๆลำก็ไม่น่าแพงมากมั้งหรืออาจจะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนราคาหรือยังนะครับแต่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละตอนผมซื้อมันถูกมากเลยเพราะว่าผมซื้อมานานละตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆนะครับมันก็เลยไม่แพงนะ แต่ตอนนี้ราคามันจะแบบขึ้นขึ้นไปตามสถานะของเกมนะฮะ โอเค สำหรับเจ้าลำนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะ ครบเครื่อง ถามว่าครบเครื่องได้ไหมมันก็ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ครบเครื่องได้แบบนิดนึงขาดแค่เครื่องยิงระเบิดนะครับ แต่ ต่อให้ไม่มีเครื่องยิงระเบิดแค่นี้มันก็โหดแล้วนะครับ โหดแล้ว ก็เพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิป กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ ผมว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับผมก็คิดว่า damage ผมก็คงอันดับหนึ่งแหละนะ ต่อให้ตายคนแรกอะนะทุกคน ไม่ไม่ได้ขิงเลยเนี่ย เรือมันดีจริง โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ